ท่านซัยยิดมุฮัมมัดอาลาวีอัลมาลิกีมีสี่คำสั่งเสียสำคัญในโอกาสวโรกาสวันเฉลิมฉลองหรือเดือนเฉลิมฉลองเมาลิดินนบวีแบบประการแรกให้เราอย่าเพียงแค่เฉลิมฉลองเมาลิดนบีในเดือนรอบีอุลอาววัลอย่างเดียวแต่ว่าเราควรเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูตินบีเนี่ยควรเฉลิมฉลองทุกเวลาไปถึงทำตามสุนนะนบีในทุกมิติของชีวิตนั่นเอง ถามตัวเราเองว่าเราเนี่ยได้ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของนบีได้มากน้อยแค่ไหนแล้วประการที่สองไม่มีช่วงเวลาเฉพาะการเจาะจงของการเฉลิมฉลองวันประสูติของท่านนบีเพราะสภาพการดังกล่าวแน่นอนจนกระทั่งว่าการเฉลิมฉลองในวันคล้ายประสูติเนี่ยสามารถที่จะเฉลิมฉลองด้วยกับการเผยแผ่คุณธรรมความดีต่างๆเท่าที่เราสามารถไม่ได้เจาะว่าจะต้องเป็นอะไรแต่ทุกความดีขอให้เราเผยแผ่ออกไปในเดือนดังกล่าวนี้เพราะนี่ถือว่าเป็นการรำลึกถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกประการหนึ่งและเป็นประการสำคัญเพราะเจตนารมณ์นบีก็ต้องการให้เรานั้นปฏิบัติตามนบีนั่นเองในสิ่งที่เป็นสุนนะของนบีและประการอีกประการนึงเป้าหมายของการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูตินบีก็คือเพื่อให้เรารวมตัวกัน ฟังชีวประวัติของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีโอกาสได้ทำซอดาเกาะห์ได้มีโอกาสให้เกียรติผู้ยากไร้ทำทานแก่คนที่ยากจนและปลูกฝังความรักให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราและพี่น้องเราให้เรานั้นมีความรักต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการรวมตัวกันเพื่อรำลึกถึงนบีนั้นนับว่าเป็นการเชื่อมโยงอย่างสำคัญระหว่างจิตใจเรา กับ ช่วงเวลาอันสำคัญในช่วงยุคสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันก็จะยิ่งจะเพิ่มความซูกหรือความดื่มด่ำในความเป็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในท้ายที่สุดเราก็จะเข้าถึง เจตนารมณ์ลึกซึ้งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมาลิดนบีสำหรับเรา คือทุกลมหายใจนั่นเอง ที่มีนบีอยู่ทุกลมหายใจคือจะดื่มน้ำจะเดินเข้าห้องน้ำจะไปไหนก็นึกถึงคำสอนของนบีทุกจังหวะชีวิต